อยู่กันในไพ่ไมเนอร์นะคะ หรือว่าไพ่ชุดเล็กชุดท้ายสุดแล้วนะคะ ก็เล่ามาให้ฟังกันครบแล้วถึงชุดที่สี่แล้วนั่นเองนะคะ ชุดถ้วยนะคะ พวกเรากศนคลองสามวา ลูกศิษย์อาจารย์ภัทรานิตลิ่วเฉลิมวงศ์นะคะไพ่ยิปซีรุ่นสอง เกซซี่เรียนอยู่ในรุ่นนี้นะคะ อ่านหนังสือติวสอบค่ะ ก็เลยอ่านดังๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ได้ฟังคลิปไปด้วยทบทวนตำรับตำราไปด้วยในตัว ขับรถไปกินข้าวไปฟังไป นั่งรถไปฟังไปหรือช่วงว่างฟังก่อนนอน ฟังตอนว่างนะคะ จะได้ติวกันนั่นเอง หรือว่าท่านอื่นที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ก็ยินดีอย่างยิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาถึงไพ่ราชาถือเหรียญใบแรกนะคะ เริ่มต้นใน ชุดถ้วยกันเลยก็แล้วกันนะคะนะ เขา อยู่บนบัลลังก์เห็นไหมนะคะโอ้โหประทับแบบสบายใจเลยไม่เครียดดูสีหน้า อืม นะคะ ก็จะหมายถึง นะคะ คนที่มีอารมณ์ความรู้สึก ที่รุนแรงแล้วก็เปลี่ยนแปลงง่ายๆนะคะเออดูจากคลื่นลมทะเลเห็นไหมนะคะนี่เห็นไหมเออนะคะอ่ะนะคะมันเป็นคลื่นลมทะเลเนี่ยมันก็แทนความวุ่นวายที่อยู่รอบๆตัวนั่นเองนะคะคนนี้จะหมายถึงพ่อม่ายก็ได้นะหรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะหรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ สัญลักษณ์ของคนฉลาดค่ะ King of Cups นะฮะได้รับการศึกษาอบรมอย่างดีอ่อนน้อมสุภาพฉลาดนะมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะคะชอบเป็นที่ปรึกษาพร้อมให้คำแนะนำที่ดีโดยเฉพาะเรื่องรักแต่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  <laughs> เรื่องรักตัวเองก็บางที ไปไม่ค่อยจะรอดนะคะก็เลย จะเป็นพ่อม่ายนั่นเองนะคะนะชอบโดดเดี่ยวค่ะบางทีก็คิดถึงความผิดพลาดในอดีตนั่นเองไพ่ใบนี้ถามเรื่องการงานก็เริ่มมั่นคงและการเงินก็ใช้เงินเก่งนะแต่เขาก็หาเก่งนะคะความรักอาจจะต้องได้พ่อม่ายหรือว่าเป็นนักรักคนหนึ่งเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงอาชีพก็เป็นทนายนักธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะกับไพ่ ราชินีถือถ้วยต่อเลยนะคะอันนี้ขอเอาหลักใหญ่ใจความเนาะเพราะว่าเราติวกันใกล้จะสอบแล้วนั่นเองค่ะ คนนี้เป็น ราชินีเดี๋ยวดูหน้าซิเห็นไหม ก็ มองไปที่ถ้วยนะคะ แบบดูเพ้อฝันนิดนึงนะคะอยู่บนบัลลังก์งดงามหรูหราทีเดียวนะคะในมือนี่เห็นไหมจ้องถ้วยเหมือนตกอยู่ในภวังค์นะคะเธอก็มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูงนะคะ Queen of Cups คนนี้นะคะก็อาจจะเป็นคนที่มี เวทมนต์ลึกลับก็เป็นได้อ่านะคะเป็นสัญลักษณ์ของหญิงเรียบร้อยค่ะไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะเงียบขรึมอ่อนโยนสุภาพซ่อนบุคลิกที่แข็งแกร่งเอาไว้ดูเป็นคนช่างฝันมีความสามารถทางศิลปะและอำนาจจิตนะคะแต่บางครั้งเนี่ยขาดความแน่นอนเพราะปกปิดความจริงบางเรื่องจึงขาดความมั่นใจในการตัดสินใจค่ะถามถึงเรื่องการงานมั่นคงนะการเงินมีเสมอไม่ขาดจ้าความรักมีมากแต่ก็เลือกมากหนอสุขภาพแข็งแรงถามถึงอาชีพการงานก็งานศิลปะทุกแขนงค่ะควบคุมการโรงแรมพวกนี้ ร้านอาหารอัญมณีก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น ไพ่ของอัศวินกันบ้างนะคะชนชั้นอัศวินนะคะ ก็อัศวินถือถ้วยเนาะคนนี้ดูหล่อไหมดูสิ หล่อนะหล่อนะมาก็ค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะคะเออ ช้าๆแบบตั้งใจว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเป็น สัญลักษณ์ของชายหนุ่มที่รักศิลปะเป็นคนมีกฎเกณฑ์ชอบแสวงหาความสมบูรณ์แบบความงามความรักนะคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ได้ไพ่ใบนี้ก็จะหมายถึงการขอแต่งงานหรือ อาจหมายถึงคู่แข่งเรื่องความรักก็ได้ค่ะ Knight of Cups นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ชายที่มีรสนิยมสูงค่ะอ่อนไหวง่ายช่างฝันนะคะค่อนข้างชายเย็นนะคะถนัดเรื่องโรแมนติกละเอียดรอบคอบชอบสร้างสรรค์เป็นนักรักนักแบบ จะบอกว่าเป็นเจ้าชู้เหรอเออก็ทำไมอ่ะก็เขางามขนาดนี้ก็มีคนมาให้เขาเลือกเยอะอะเนาะสำรวยนะจ๊ะคนนี้นะคะเป็นหรือจะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คิดถึงเรื่องการแต่งงานความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้นะคะได้ไพ่ใบนี้ถามเรื่องงานเริ่มมั่นคงการเงินหาเก่งใช้เก่งหาความรักก็อย่างที่บอกเริ่มมีรักใหม่คิดแต่งงานมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะอาชีพก็จะเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ศิลปะของสวยของงามก็ได้เป็นศิลปินก็ได้นะคะต่อไป Page of Cup นะฮะอ่ะนะคะไพ่ใบนี้เด็กถือถ้วยนะคะเป็นลางสังหรณ์ก็ได้นะเออนะ ปลา เห็นไหมมีปลาอยู่ในถ้วยนะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณที่สร้างสรรค์น้ำนี่ก็หมายถึงความรู้สึกนะคะ จิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะอืมไพ่เด็กถือถ้วยก็จะหมายถึงแบบ คนวัยรุ่นนะคะหรือเด็กจะเป็นผู้นำข่าวดีนะคะในเรื่อง ชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆการกำเนิดใหม่มาให้นะคะก็จะหมายถึงการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆก็ได้นั่นเองนะคะเนาะไพ่เด็กถือถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของเด็กเรียบร้อยเงียบขรึมวางมาดเห็นไหมผู้มีศิลปะนะคะคือเป็นคนแบบเขาเรียกว่าเป็นคนมีศิลป์อ่อนไหวง่ายเออนะคะมีพลังจิตมีลางสังหรณ์นะคะ คงแก่เรียนได้ความคิดนะคะใต้จิตสำนึก นะคะครุ่นคิด ครุ่นคิดวสันต์ครุ่นคิดนะคะการไตร่ตรองมีสัมผัสที่หกค่ะถามเรื่องการงานสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์การเงินดีมั่นคงค่ะความรักก็ได้คู่ครองดีนะคะได้คู่ครองดีนะคะหรือว่าจะบอกว่าเพิ่งเริ่มรักกันก็ได้สุขภาพแข็งแรงค่ะนะถามถึงอาชีพก็น่าจะยังเป็น นักเรียนอยู่นะนักศึกษาอยู่นะคะใบนี้อ่ะต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะคะอันนี้อันนี้เกซซี่ไม่ได้พูดเองนะเกซซี่เปิดตำรานะคะแล้วก็หยิบมาอ่านให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะเนาะ ตำราของกศน.คลองสามวาครูแอนนะคะคนเก่งของเรานั่นเองนะคะอ่าต่อมา Ace of Cup นะคะไพ่หนึ่งถ้วย นะคะไพ่นี้ เห็นไหมมีมือออกมาจากก้อนเมฆนะคะ ถือถ้วยอันศักดิ์สิทธิ์มาให้เรานี่เห็นไหมคะเออดอกบัวดอกบัวเห็นไหมมีดอกบัว นะคะเออดอกบัวบ้านเราเมืองเราก็ทำไมเอาไว้ไหว้พระนะคะเออเป็นของสูงนะอันนี้แทนถึงพัฒนาการ นะคะ พัฒนาการทางอารมณ์นะคะในถ้วยนี้มีอะไรมั่งอ่ะโอ้นกพิราบนะเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกเห็นไหมโอ้โหจะงอยปากของนกทำไรนะ คายศีลมหาสนิทอันศักดิ์สิทธิ์ไว้เนี่ยเห็นไหมอืมเห็นไหมเอออ่ะดูชัดๆนี่นะคะ เนาะแล้วก็ ต้องบอกเนาะมีสายน้ำสายน้ำนี่มีห้าเส้นนะจ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมเอาลงมานี่นะคะก็เป็นตัวแทนปราสาททั้งห้าไหลพุ่งนะคะเออ พุ่งขึ้นจากจอกแล้วก็ไหลลงมานะคะ อยู่ในบ่อบัวแห่งนี้นั่นเองนะคะอ่ะ อย่างที่บอกไป มีน้ำขนาดนี้เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำอยู่แล้วนะจ๊ะเออนะคะเป็นธาตุที่ควบคุมความรู้สึกและอารมณ์นะคะดังนั้นไพ่นี้นะคะ หนึ่งถ้วยก็หมายถึงอารมณ์ที่บริสุทธิ์บอกถึงการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ความรักการแต่งงานการเป็นมารดานะคะ Ace of Cups นะคะสัญลักษณ์การพบรักใหม่ข่าวดีจากการสมัครงานการศึกษาหรือว่าได้บ้านใหม่รถใหม่รักใหม่อย่างที่บอกนะคะอืมนะคะชีวิตเริ่มก้าวไปสู่ความสุขสมหวังและถามเรื่องการงานได้งานใหม่มั่นคงจ้านะคะได้การถามเรื่องการเงินน่ะก็คือ จะบอกว่าการเงินใหม่ล่ะ <laughs> มันก็คือต้องบอกว่าได้ปรับเงินเดือนขึ้นนะก็เป็นเงินเดือนฐานใหม่ใช่ไหมเออนะความรักพบรักใหม่ค่ะถ้าแต่งงานแล้วครอบครัวก็จะเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงอาชีพก็อ่ะโรงแรมบ้านเช่า นะคะร้านอาหารร้านอัญมณีเสื้อผ้าสำเร็จรูปของสวยงามหรือมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ต่อไปไพ่สองถ้วยค่ะนะคะหน้าตาแบบนี้หญิงชายคู่นี้ เห็นไหมยื่นถ้วยให้กัน เป็นความสมดุลระหว่างสิ่งที่ตรงข้ามนะคะเอ่อถ้วยก็เป็นสัญลักษณ์ความรักและอารมณ์นะคะจะบอกว่าเป็นการเริ่มต้นของความรักมิตรภาพก็ได้เนาะเป็นการร่วมมือกันปรองดองกันนะคะของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าการคืนดีกันก็ได้ค่ะดังนั้นไพ่ใบนี้สองถ้วยสัญลักษณ์ของความรักนะคะมิตรภาพลึกซึ้งแน่นแฟ้นหรือว่าจะบอกว่ารู้ใจที่สุดก็ได้เป็นพลังที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะอ่าพูดถึงเรื่องโชคฟลุกได้ข่าวดีจากคู่ได้อาจเดินทางไกลแล้วได้คู่ถามเรื่องการงานไพ่ใบนี้คือต้องเป็นงานที่ใช้เส้นสายงานวิ่งเต้นค่ะจึงจะมีมานะคะการเงินจะได้จากค่าในหน้าเงินหมุนเงินกู้ความรักก็หมายถึงการมั่นหมายหรือ กลับมาคืนดีกันหรือจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะข่าวการแต่งงานจะเป็นจริงจะพบเพื่อนต่างเพศที่ดีนะคะเออนะจะได้แต่งงานนะคะแต่ให้ดูไพ่ประกบด้วยนะคะจะให้ไพ่ขยายด้วยก็ดีแต่นี่คือความหมายไพ่หนึ่งใบเนาะสุขภาพดีวันดีคืนนะคะอาชีพเป็นนายหน้าก็ได้หรือว่า เอ่อมีหุ้นส่วนสองหุ้นอะไรแบบนี้สองคนเห็นไหมนะคะต่อไปคือไพ่สามถ้วยนะคะเป็นผู้หญิงถือจอกเห็นไหมชนแก้วนะจ๊ะโอ้ยกำลังเต้นรำเลยนั่นเองเนาะรื่นเริงนะคะก็อาจจะเป็นเครื่องหมายของการแต่งงานให้กำเนิดการเจริญเติบโตงอกงามความสุขความสำเร็จ ความโชคดีหรือว่าเออหายป่วยเออเห็นไหมหายป่วยก็ฉลองได้ใช่ไหมอ่ะถามเรื่องการงานค่ะขยายงานได้ดีติดต่อมีผลสำเร็จมีคนสนับสนุนนะคะ คือถ้าจะติดต่ออะไรเน้นให้ติดต่อเพศตรงข้ามนะการเงินไม่ขาดมือค่ะความรักก็จะพบคนดีนะคะพบรักได้คืนดีกันได้แต่งงานมีมิตรที่ดีนะคะโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะได้บุตรได้มั่นหมายสุขภาพแข็งแรงอาชีพค่ะการงานเกี่ยวกับของสวยงามอาหารดอกไม้เสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ได้นะคะต่อไปสี่ถ้วยนั่งกอดอกอยู่ตรงนั้นนะฮะผู้ชายคนนี้มองไปที่สามถ้วยนะคะมีถ้วยหนึ่งถ้วยนี่จากก้อนเมฆยื่นมาให้นี่ยังไม่อยากจะสนใจเห็นไหมนะคะเออนะคะอ่ะ มันแสดงว่าอะไร คือความรู้สึกของผู้ชายคนนี้คือ ดูแล้วแบบไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ใช่ไหมอ่านะคะมีถ้วยอยู่ตรงนี้ไม่สนอยากจะได้ สามใบนี้นั่นเองนะคะคือบอกว่ามีโชคดีละมีโอกาสดีแล้วแต่ยังไม่พอใจนั่นเองนะคะไพ่สี่ถ้วยก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ หวัง แล้วไม่ได้แต่ไอ้ที่ได้ก็ไม่ได้หวังนั่นเองนะคะเออนะคือทั้งเรื่องการเงินเรื่องคู่ครองเลยนะคะอ่ะอย่างคู่เนี่ยอยากได้คนนั้นก็ดันได้คนนี้เออ ได้มาแล้วมันก็เลยเบื่อหน่ายไม่มีชีวิตชีวาก็เลยเย็นชาสังกตายนะคะเออถามว่าเลิกกันไหมก็ไม่เลิกกันนะเออนะคะอ่ะถามเรื่องเงินได้ก้อนใหญ่นะคะถามเรื่องงานนะคะก็ต้องมีกฎเกณฑ์หน่อยนะเคร่งครัดหน่อยนะเออนะคะต้องทำอะไรตามขั้นตอนนะคะสุขภาพ ใจป่วยนะคะช่วงนี้หงุดหงิดนะอาชีพก็เป็นพวกของสวยงามอาหารก็ได้นะคะต่อไปห้าถ้วยค่ะ ไพ่ห้าถ้วยผู้ชายคนนี้ยืนก้มหน้าแฉเศร้ามองสามถ้วยที่ล้มไปไอ้สองถ้วยอยู่ข้างหลังนะก็ไม่สนใจยืนใส่เสื้อคลุมสีดำใช่นะคะเออเนาะ ก็หมายถึง เสียใจในการกระทำที่ผ่านไปแล้วนะคะ ทำยังไงดีอ่ะเออแต่ก็ แม้ไอเนี้ยมันหกไปแต่เนี่ยยังอยู่ยังตั้งอยู่นะอืมนะ ไอจอกสองใบถ้วยสองใบเนี่ยข้างหลังเนี่ย ก็ มีน้ำมีเหล้ามีไวน์อยู่เต็มเลยก็เหมือนความหวังของเขายังมีอยู่แม้ว่าไอ้สามถ้วยนี้มันจะคว่ำหกไปแล้วก็ตามนะคะดังนั้นไพ่ห้าถ้วยเป็นสัญลักษณ์ ของความผิดหวังนะคะการคิดมากเนาะอืมนะคะคือยังไงอ่ะ คืออาจจะบอกว่าเสียคนรักนะคะต้องดูไพ่แวดล้อมนะเอ่อถูกหักอกญาติเสียคู่ชีวิตเสียเลิกราหย่าร้างก็เลยรับไม่ได้กับสถานการณ์นะรักปวดร้าวขาดเพื่อนร่วมงานขาดคู่คิดขาดเลขาคนเก่งนะหุ้นส่วนอาจจะถอนตัวนะคะเออหรือได้มรดกแต่ต้องเสีย บิดามารดาอะไรพวกอย่างนี้เนาะเออแต่ คือคือเจอแต่เรื่องผิดผิดหวังอะเรื่องเศร้านะคะนึกถึงแต่เรื่องเก่านะ ก็นี่ไงนึกถึงแต่เรื่องเก่าก็เก่าไอ้สามใบในที่คว่ำนะคะจนลืมไปเลยลืมดูข้างหลังไปเลยว่ายังมีสิทธิ์จะฟื้นได้นะคะจากสองสองถ้วยนี้นะคะอ่ะถามถึงการงาน หุ้นส่วนตีจากถอนหุ้นขาดทุนล้มละลายการเงินก็ฝืดเคืองติดขัดนะคะความรักเลิกราหย่าร้างคู่ตายจากอกหักไม่สมหวังสุขภาพทรุดโทรมค่ะทั้งกายใจเลยนะอาชีพก็เอ่อเป็นอาชีพส่วนตัวก็ได้ถ้าอยากจะแก้ดวงก็ไปซื้อโลงศพให้มูลนิธินะคะใครได้ใบนี้นะนั่นคือไพ่ห้าถ้วยนะคะต่อไปที่หกถ้วยค่ะเป็นรูปของนี่เด็กหญิงเด็กชายเห็นไหม นะคะ ส่งดอกไม้ให้กันนะคะ นะ ก็ข้างหลังก็เป็นรูปหมู่บ้านเห็นไหมคะ เออ บ้านแบบ หมู่บ้านเก่าๆอ่ะ ก็ทำให้เรานึกถึงความทรงจำในวัยเด็ก ก็อาจจะหมายถึงได้พบเพื่อนเก่า ได้รู้จัก ได้เจอคนรู้จักสมัยเด็กนะคะ นะ ได้หวนระลึกถึงคนรักเก่า เจอแฟนเก่า ความรักเก่า ความสัมพันธ์ในครั้งเก่าก่อน คิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นไพ่ใบนี้หกถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำเก่าๆ ที่ไม่อาจลืม เพราะอะไร ก็คิดถึงแล้วมันสุขใจอ่ะ แล้วจะลืมทำไมอ่ะ ใช่ปะ เออ นะคะ อ่ะ หรืออาจจะคิดถึงเพื่อนบ้านเก่าๆ เพื่อนร่วมชั้นเรียนในวัยเด็ก วัยหนุ่ม วัยสาวนะคะ เออ นะคะ อาจจะหวนกลับมาเจอเจอกันแบบไม่คาดคิดนะคะ มันก็เป็นเรื่องของความสุขใจนะคะ ที่เราได้เจอนะคะ คนเก่าๆในอดีตนั่นเองนะคะ เพราะเราประทับใจนะคะ หรืออาจจะมีชีวิตอยู่กับอดีตมากไปก็ได้นะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ถามถึงเรื่องการงานอาจจะต้องกลับมาสะสางงานเก่า กลับมาทำงานที่เก่า การเงินก็เป็นช่วงที่ได้ทวงถามหนี้เก่าได้นะคะ ความรักอาจกลับคืนดีกับคนรักเก่าหรือพบคนรักเก่าที่เคยมองข้ามไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อาชีพเป็นร้านอาหารเสริมสวย อัญมณี ร้านดอกไม้ก็ได้นะคะ ต่อไปที่ไพ่เจ็ดถ้วยกันเลยอย่างรวดเร็วนะคะ ผู้ชายคนนี้หรือเนี่ย คนคนนี้เห็นไหมมีถ้วยอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มีแบบโอ้โห รูปต่างๆที่สวยงามพุ่งขึ้นมาจากถ้วยทั้งเจ็ดถ้วยเห็นไหมที่ลอยอยู่ในก้อนเมฆนะคะ เขาก็โอ๊ยฉันจะเลือกถ้วยไหนดีเธอ ทั้งปราสาทเพชรดินจินดาหอแห่งชัยชนะมังกร เอ๊ะหรือจะเอาผู้หญิงผมหยิกดีอ้ากำลังอยากมีเมียนะคะ <laughs> อันนี้ใส่เองนะกำลังอยากมีเมียนะไม่ได้พูดนะคะ หนังสือไม่ได้บอกเนาะอ่ะนะคะ ก็คือ ดังนั้นเนี่ย มันเหมือนแบบเพ้อฝันไหมโอ้โห แหม จะเลือกอะไรดีเนี่ยนะคะ ดังนั้นจะเลือกอะไรเลือกให้ด้วยความระมัดระวังนะ ตัดสินใจต้องรอบคอบนะคะ ไม่งั้นเนี่ย มันก็คือจะกลายเป็นแค่ความเพ้อฝันนะคะอ่ะไพ่ใบนี้เจ็ดถ้วยเป็นสัญลักษณ์ ของคนช่างฝันนะคะเออความฝันหรือการวาดวิมานในอากาศจะเป็นจริงหรือเปล่าอ่ะยังไม่รู้หรอกนะคะ เราเนี่ยก็คือจะเลือกมาก รักพี่เสียดายน้องนะคะ ดังนั้น ฝันแล้วต้องลงมือทำให้สำเร็จนะ เออนะคะ จะเลือกอะไรเลือกอย่างระมัดระวังตัดสินใจให้ละเอียดรอบคอบนะคะ อย่าหลงอยู่แต่ในจินตนาการเนาะ ดังนั้นคิดดีค่ะ คนเราต้องมีความฝันจินตนาการแต่ต้องทำให้มันเป็นจริงด้วยนะคะ ลงมือทำจึงจะสำเร็จนะคะ ถามเรื่องการงานค่ะ คนในไพ่ใบนี้ ฝันจะทำงานใหญ่ๆ ชอบวาดวิมานในอากาศ การเงินต้องลงมือทำนะ เออ นะคะ คือ แค่สร้างวิมานในอากาศอะ มันจะไม่เกิดความจริงนะคะดังนั้นเนี่ย ต้องลงมือทำนะคะอย่าสร้างวิมานในอากาศนะคะอย่างเดียวลงมือทำจึงจะได้เงินความรัก โชคดีค่ะ นะคะ จะโชคดีเรื่องความรักถ้าคุณรอบคอบและไม่เพ้อฝันจนเกินไปสุขภาพแข็งแรงอาชีพ คือเนี่ยทำอะไรไม่ได้นานอะนะต้องรับงานเป็นจ็อบๆสั้นๆจะดีนะคะเออนะคะหรือพวกดาราศิลปินนักร้องเดินแบบพวกนี้ทำงานเป็นจ็อบๆสั้นๆไงนะใช่ไหมเดินแบบก็อ่ากี่เวทีล่ะอ่าเวทีนึงก็แป๊บเดียวก็ก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าทำผมนะคะอ่ะต่อไปนะคะ กี่ถ้วยแปดถ้วยนะคะผู้ชายคนนี้นะคะหรือคนคนนี้เห็นไหมยืนหันหลังให้กับถ้วยทั้งแปดที่ตั้งอยู่นะคะถือไม้เท้าด้วยนะคะเออแสดงว่าขาไม่ค่อยจะดีนะเนี่ยคนนี้ <laughs> นะอ่ะพระจันทร์ดูพระจันทร์ทำหน้าเออดูพระจันทร์ทำหน้าเข้านะคะนะคือพระจันทร์เนี่ยมองลงมา ก็เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์จุดจบอะไรบางอย่างนะคะในขณะเดียวกันก็เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองนะจ๊ะหรือจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นการ ละทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังแต่ก็ยังไม่อาจลืมมันได้นั่นเองนะคะไพ่แปดถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของการละทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนั่นเองนะคะนะเป็นการทิ้งสถานที่หนึ่งไปด้วยความผิดหวังนะคะแม้จะมีความต้องการเข้ามาก็กลับทำเมินเฉย ใครได้ไพ่ใบนี้ถามเรื่องงานก็มั่นคงได้รับการสนับสนุนเป็นนักสังคมสงเคราะห์การเงินฐานะดีนะคะความรัก นะคะห่างกันชั่วคราวนะคะเออหรือจากกันด้วยความเข้าใจนะก็ถ้วยมันยังไม่ล้มเห็นไหมนะคะถึงอยู่ก็อยู่ อยู่ได้แบบเพื่อเพื่อครอบครัวเพื่อลูกๆเพื่อหน้าเพื่อตาอะไรอย่างนี้นะคะเออหรือความรักก็ถ้ายังไม่เลิกกันอยู่ด้วยกันก็อยู่แบบเบื่อเบื่อ สุขภาพช่วงนี้เครียดเนาะเออคิดไม่ตกสับสนป่วยใจหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องเข่าขาไหมต้องใช้ไม้ค้ำไหมเออใช้ไม้เท้า อ่าอาชีพก็เป็นเจ้าของกิจการตัวเองได้นะคะต่อไปไพ่เก้าถ้วยค่ะอ่าใกล้จะ ครบแล้วนะคะ นี่ ผู้ชายสายเปย์เห็นไหมนั่งยิ้ม อิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์มีความสุขทีเดียวเชียวนะคะเออเนาะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่แห่งความคาดหวัง นะความเจ้าชู้นะคะไพ่เก้าถ้วยสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นผู้มีเมตตาพระเจ้าส่งมาเกิดเพื่อทำงานหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะแล้วก็มีคนยอมรับยกย่องเขาด้วยนะคะแต่ว่าอารมณ์ไม่ค่อยคงที่นะคนนี้วาทศิลป์ดีลูกศิษย์มากมายนะคะแต่เป็นคนที่ชอบลัดขั้นตอนค่ะเกิดจากตระกูลดีนะ ก็เลยถูกผลักดันให้มีคนนิยมชมชอบนะคะใจกว้างค่ะคนนี้นะคะอุ้ยใจกว้างไปหมดนะฮะอ่า แล้วก็เป็นคนที่ต้องการชื่อเสียงไม่ชอบอยู่ใกล้คนเก่งนะคะ ไพ่ใบนี้ใครได้ไปถามถึงเรื่องการงานชอบงานเด่นดังแก้ปัญหาเก่งการเงินมีมาตลอดจ้ะความรัก ก็จะแบบต้องแย่งชิงหน่อยเนาะรักซ้อนพ่อไม้หรือได้คนอายุมากรักคนมีครอบครัวแล้วนะคะเออนะคะไม่เคยรักแต่พออยู่ไปก็รักก็คือได้คนที่แบบ อาจจะแบบไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะไรอย่างนี้แต่อยู่ไปก็รักกันเองนะคะหรือจะบอกว่ารักมิรู้จบก็ได้จ้านะคะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเราก็ต้องดูไพ่แวดล้อมหรือจากการพูดคุยกับเจ้าชะตาบ้างนั่นเองนะคะเนาะอาชีพก็จะเป็นเรื่องของสวยงามอัญมณีร้านอาหารเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็ได้นะคะต่อไปนะคะก็ ใบ สุดท้ายแล้วใน ชุดของถ้วยนะคะไพ่สิบถ้วยก็เป็นรูปเห็นไหมชายหนุ่มหญิงสาวโอบเอวการผายมืออ้ยดูแบบรู้สึกว่ามีความสุขมากมีแบบเด็กๆกำลังเต้นรำกันอยู่นั่นเองนะคะมีบ้านใช่ไหมโอ้น่าอยู่เชียวเห็นไหมนะคะเนี่ยเห็นไหมเออทุ่งอุดมสมบูรณ์ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะคะดังนั้นไพ่ใบนี้สิบถ้วยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ คือสำเร็จและหลังจากที่บากบั่นมายาวนานได้รับผลตอบแทนและครอบครัวเป็นสุข คนทั้งหลายยอมรับในความสามารถความรักอบอุ่น คือต้องบอกว่าได้คะแนนนิยมท่วมท้นนะคะมีหลักทรัพย์มั่นคงพรั่งพร้อมด้วยวัตถุเงินทองอ่ะจะบอกว่าขยายธุรกิจได้ดีก็ได้นะคะอ่ะถามเรื่องการงานสำเร็จดังที่หวังการเงินร่ำรวยมากเป็นเศรษฐีความรักแต่งงานได้บุตรบริวารดีนะจ๊ะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนิดนิดด้วยอ้าว ดีงามความสุขอ่ะความสุขเรื่องความรักไปแล้วมาดูสุขภาพแข็งแรงค่ะอาชีพก็ร้านอาหารอัญมณีเสื้อผ้าสำเร็จรูปร้านดอกไม้ก็ได้นะคะอ่ะแต่จริงๆมันไม่ได้จำกัดความแค่ในตำราที่บอกไปนะทุกคนที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะต้องดูสิ่งแวดล้อมแล้วคุณก็ต้องหาความรู้ประกอบกันด้วยนั่นเองนะคะ adapt ให้มันเป็นปัจจุบันทันสมัยนะคะเออเรื่องบางเรื่องมันเกิดขึ้นหลายหลายปีแล้วนะคะกับบางเหตุการณ์เราก็ต้องคือ adapt เนาะ adapt adapt นะคะปรับมันนะคะอ่าสมัยนี้ก็ต้องมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตโซเชียลอะไรเข้าไปด้วยนะคะก็ต้องดูไอ้ไพ่ใบไหนหมายถึงแบบนั้นได้นะคะอ่ะสมบูรณ์ดีแล้วค่ะสำหรับไพ่ถ้วยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแยกหมวดหมู่ไพ่บวกลบนะคะสำหรับไพ่หลักนะคะให้ได้ทราบกันนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ